เจ้สวัสดีแน่
สวัสดีค่ะ ตำแจ่วพี่น้อง
แผนกตำนะนี่พี่น้องแผนกตำ
มาเด้อมาเด้อมาซิม ตำแจ่วด้วยค่ะมือตำแจ่ว
อันนี้แก้วหยังเจ้
มาซิมแจ่วนี่ลุยอันนี้แจ่วเหนียวค่ะ
อันนี้แจ่วเหนียวจ้าแจ่วเหนียวสิมีตอนปลาร้าป่นนิดๆเด้อพี่น้องเด้อมันสิเป็นปลาร้าบดละเอียดแล้วก็เอาแบบตอนปลาร้าเอามาป่นนำเนาะแต่ว่าแจ่วบองจะเป็นแบบปลาร้าบดละเอียดอย่างเดียวเนาะพี่น้อง แผนกตำนะคะแผนกตำ
ซิมเลย เอาซิมพี่น้องซิมซิม
เอา
ซิม
ชิมจั่งใดน้อบัด
เอามือเฮาหั่นเด้
เอาช้อนตั่ว
เสียบแล้ว
แผนกตำนะนี่พี่น้องแผนกตำ แจ่วเหนียวแจ่วบองบายนิลุยนะคะผู้ใดสนใจพี่น้อง add ไลน์โลดเด้อ @06LJSKU จ้า อันนี้เป็นแผนกตำแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปถ่ายให้เบิ่งเป็นแผนกแผนกแผนกว่าไผมีแผนกเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือพี่หญิงพี่สาวแล้วก็คุณน้าเนาะค่ะมาเป็นแผนกตำเพราะว่าแต่กี้แม่เป็นคนตำแม่ตำบ่ได้แล้วปวดหลัง เจ็บหลังกระดูกไขข้อเสื่อมแล้วเนาะค่ะคุณหมอห้ามให้เฮ็ดยกของหนักเนาะค่ะ ก็เลยเป็นพี่สาวแล้วก็คุณน้าตำนะจ๊ะ ใช้เจ๊อันตำแล้วขอเบิ่งแหน่ แจ่วเหนียวแจ่วเหนียวจ้า เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งแผนกต่อไปว่าไผมีหน้าที่เฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ อันนี้คือ อัน ปลาร้าบดละเอียดแล้วก็เอาเป็นตอนเราเอามาปนกันบ่
แม่น
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ปลาร้าสับ สวัสดีค่ะ เออขัวเคียงต่ำ
คุณแม่ตรอมนะคะแม่ตรอมเป็นคนมีหน้าที่คั่วเครื่องเด้อบัดนี้พี่น้องเพราะว่ายกของหนักบ่ได้แล้วก็ เลยบ่ได้ไปตำแล้วเพราะว่าตำมันต้องยกครกยกหยังเนาะพี่น้องเนาะมันหนัก อันนี้คือเราจะคั่วเครื่องให้มันหอมๆก่อนเด้อพี่น้องเราค่อยเอาไปตำ เราจะคั่วเครื่องก่อนอันนี้ใครคะสวัสดีค่ะ หนูกินหยังลูก
ไทยกิน ไทยกิน
หนูกินหยังคะ
เดี๋ยวมันติ
กินโอวัลติน
สวัสดีค่ะ
เนี่ยพี่น้องคือเราคั่ว ข่าตะไคร้แล้วก็ หอมบ่ยาย อันนี้ข่าตะไคร้เราก็คั่ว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 จนว่ามันหอมหมดแล้วพี่น้องเราค่อยเอาไปตำเดะมันค่อยจะ เป็นสูตรเด็ดของคุณแม่นะจ๊ะ นี่พี่น้อง หอมหอมหอม หอมกับกระเทียมเราก็คั่วแล้วเรียบร้อยพร้อมตำเด้อนี่ อันนี้ก็เป็นข่ากับตะไคร้คั่วแล้วเรียบร้อยเนาะเราก็จะพร้อมไปตำแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแผนกต่อไปนะพี่น้องว่าไผมีหน้าที่อิหยังอีก แผนกหยังนี่ แผนกอันซอยอัน
สวัสดีครับเพื่อไปกินตรวจ
<laughs> วางมือสวัสดีบ่ได้เด้อพี่น้อง
ว่างบ่ได้มันจะแตก
เพราะว่าพ่อซอยใบขี้ตูดอันนี้แผนกซอยใบขี้ตูดเบิ่งไลฟ์สดแพรวพราวไปพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งไลฟ์สดลูกสาวไปพร้อมเทิงเฮ็ดงานเทิงเบิ่งไลฟ์สดไปให้กำลังใจทีมงานไปนำค่ะ วันนี้แสดงที่เดชอุดม อันนี้แผนกซอยใบบักกูดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีฝั่งทางนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วางมืออันนี้ก็วางมืออันสวัสดีกล้องบ่ได้เด้อพี่น้อง
มันนิ้วมันสิออกไปนำครับ
ข้าจับอันนี้อยู่ <laughs> อันนี้ก็แผนกซอยใบบักกูดนะพี่น้อง
สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับผมพี่น้อง
เนี่ย นี่พี่น้องเขาก็จะหั่นๆๆจังซี่ล่ะเขาก็จะไปใส่แจ่วเหนียวบ่ฮึ แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่แม่ แจ่วบองแจ่วเหนียวเราจะใส่ ใบบักกูดเบิดเด้อพี่น้องแต่ว่าแจ่วเหนียวเราจะบ่ใส่อั่นข่ากับตะไคร้
เราใส่มะขามเปียกแทน
แม่นค่ะเราจะใส่น้ำมะขามเปียก ถ้าผู้ใดมักแบบว่า original แหน่จักหน่อยใส่ตอนปลาร้านิดๆก็สั่งแจ่วเหนียวเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดมักแบบอันบดละเอียดก็เอาเป็นแจ่วบองนะคะมากกี้ทำอะไรคะ ดูไลฟ์สดแม่แพรวพราวเหรอ
เรียนนะ TikTok อย่างเดียวนะที่
เบิ่งแอป TikTok
TikTok อย่างเดียว
เบิ่งแอป TikTok พี่นนท์
ผู้ใดอยากกระสั่งน้องเด้อผู้ใดอยากเจียว
แอป TikTok
เดี๋ยวกินต้องบกม่วงต้องบกขามก็ได้
แอป TikTok พี่นนท์มาสั่นแจ่วเหนียวของเรามีเฮามีแจ่วเหนียวกับแจ่วบองเนาะพี่น้องแจ่วเหนียวเราจะไปกินกับบักม่วงกินกับบักขามก็ได้มันจะมีตอนปลาร้าป่นนิดๆนะคะ
ปลาก็ลวกผัก
ผู้ใดมักแบบว่าแบบอินดี้อินดี้แหน่มีตอนปลาร้าแหน่เนาะพี่น้องก็ให้สั่งแจ่วเหนียว
อินดี้อินดี้
ถ้าผู้ใดมักแบบว่าเป็นปลาร้าบดละเอียดก็เป็นแจ่วบองเนาะพี่น้องแจ่วบองเราจะมีทั้งสุกทั้งดิบแต่ว่าแจ่วเหนียวเราจะมีดิบอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอันตอนแพ็คใส่กระปุกเนาะเราสิพามาเบิ่งทุกขั้นตอนตัวนี้เบิ่งการเตรียมเครื่องการตำไปก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจักหน่อยสิพาเบิ่งการแพ็คแล้วก็การซีลอย่างดีเด้อพี่น้อง แผนกแพ็คพี่น้องแผนกแพ็ค
อะไร อยากให้เจียวครับ
<laughs> แผนกขายแจ่ว
ไม่แนวป้องกันนั่นได้พี่น้อง ว่าไรเด้ ต้องใส่ถุงมือใส่แมสนะครับผม
เป็นหยังน้ำลายสิฟงออกมาบ่เวลาบอก <laughs>
โอ้โหแล้วฟงใส่เจียวเสียบพวกเราอีก
อ๋อมันหอมเนาะมันหอมน้ำลายอย่างเงี้ย แจ่วหยังนี่แจ่วเหนียวแจ่วเหนียว
ถ่ายไก่ไปเบิ่งไก่เลย เจ้าเหนียวไปหน่อยนี่เป็นไงปลาร้าตัวเป็นๆนะครับผมโอ้ย
สิพาไปเบิ่งใกล้ ผู้ไทยน้ำลายแตกได้บัด
ไล่แตก ว้ายอย่าว่าแต่ผู้ไทยนี่ผู้แพ้แข่ง
โอ้ยแมงวันแมงวัน
ไล่แตกสุดๆ
อ้าวเป็นบ้าบ่แม่ง
แมงวันก็หอมแจ่วคือกันอันนี้แจ่วเหนียวพี่น้องแพ็กได้หลายเติบแล้ว
แพ็กกันสิเลยพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องนี่ล่ะก็ใส่กระปุกใส่กระปุกแล้วเราก็จะซีลเดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งขั้นตอนการซีลแล้วก็ใส่ บับเบิลอีกทีหนึ่งนะคะ แผนกแพ็กเด้นี่แผนกแพ็ก แจ่วเหนียวแจ่วเหนียว ตักตุ้ยๆให้เบิ่งจักบาดแหน่ พี่น้องเบิ่ง แจ่วเหนียว
เบิ่งตอนมัน
แบบเป็นตาแซ่บโลดน้ำลายเหี่ย
ตอนประเดี๋ยว
ตอนเน้นๆ
ยอด
ตอนเน้นๆกินกับบักม่วงแม่นแนวปานหยัง
กินกับยังกระแสบตัว
กินกับข้าวก็แซ่บพี่น้อง อันนั้นแจ่วหยังแจ่วบองแม่นบ่
แจ่วบองครับแจ่วบอง
แจ่วบองแจ่วบองจ้าเดี๋ยวสิมาเปิดแจ่วบองให้เบิ่ง หน้าตามัน คล้ายๆกันแหละพี่น้องแต่ว่าแจ่วเหนียวมันจะออก
ตอนประเดี๋ยว
มีตอน ปลาร้าป่นจักหน่อยมันจะแล้วมันก็จะออกสีแดงๆนำเนาะ มากกี้ คือว่ามาแพ็กแจ่ว มาติดสติกเกอร์แหม ลืมหน้าที่เจ้าของบ่มาแม่ลูกมาแม่ลูก
นะ
หาค่ะมา เฮ็ดหน้าที่เจ้าของนี่เร็วๆลืมหน้าที่แล้วบ่ อีหนูลืมหน้าที่แล้วบ่ เร็วๆเร็วๆมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแหน่นี่เร็วๆติดสติกเกอร์เฮ็ดแนวใดจ้าสติกเกอร์มันเป็นแผ่นมาแบบใดเอามาให้ FC เบิ่งแหน่เร็วๆ มื้อนี้เราก็พามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดแจ่วเหนียวแจ่วบองเนาะพี่น้อง
ตอนการ ทำงานแต่ละขั้นตอนนะครับ
แม่นค่ะเราพาเบิ่งไปตั้งแต่ ขั้นตอนการเตรียมเครื่องเคียงเนาะ มีข่าเราบ่ได้มาเบิ่งตอนฟักข่าฟักตะไคร้เนาะ
เจ้าแบบบ้านๆพี่น้องไม่ได้ใส่เครื่องนะครับเด้อ
จ้า ใส่คนตำนะคะทำสดใหม่ทุกวันเราใช้แรงงานคนทุกขั้นตอนพี่น้อง
มันถึงอร่อยนะครับ
มากกี้
ต่อด้วยแจ่วบองครับผม
แจ่วบองพี่น้องแจ่วบองป๊าด เป็นตาแซ่บแท้
แจ่วบองนี้ ใส่ข่าตะไคร้นะครับ
อันนี้เราใส่ข่ากับตะไคร้แม่นบ่ น้องเบิ่ง
ใช่
เครื่องเน้นๆ แบบหอมเตะดังโลด
เจ็บเจ็บเจ็บ
แจ่วบองแจ่วบอง
ทางหอดถูกบ่
<laughs> หอมฮอดคนทางพุ่นบ่พี่น้อง <laughs> กลิ่นหอมเตะดังข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำบัวๆจักบาดเด้เนาะ คือสิแซ่บ
ขั้นตอนการตีตาตีตา
ผู้ใดเสียงแดงคือท้องใหญ่แท้
อุ้ย3 เดือนแล้วดิ 3 เดือนกว่าแล้วดิ
<laughs>
บ่ท้องใหญ่เลยเด้เนาะ แค่ข้าวขอดก่อนซื้อนี่ตามที่จริงกำหนดพร้อมกันเด้อ
3 เดือนกว่ามันนี่3 ปีแล้ว
<laughs> เอาผู้ใดก็ได้ถ้วยใหญ่กว่าหมู่ทบาน
โอ้โหไปยังไง
สวัสดีค่ะหรือยัง
โอ้ย โอ้ยเจ๊
ส่งเปียกเบิดน่ะล่ะ
กินไม่ได้ไปนั่งแย่งกัน
ข้างหัวบ่ใส่ว่องกันน่ะ
ติดสติ๊กเกอร์ไปนั่งติดสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์แจ่วนิลุยนะครับผมแจ่วเหนียวแจ่วบองครับนี่ แจ่วบองพี่น้องแจ่วบอง แจ่วเหนียวก็สี
เฮาติดสติกเกอร์แล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดจั่งซี้เด้อบัดพี่น้อง
ซีนะครับ
อันนี้ติดสติกเกอร์แล
ซีน้
ว
ซีนแบบนี้ซีนนะ
อาเจ๊ลองซีลให้เพิ่นเบิ่งแหน่เฮ็ดจั่งใด
ซีนเพื่ออย่างดี เพื่อว่าเพื่อแจ่วไหลออกมันแน่นเขาแล้วพี่น้อง
ให้ฝามันที่จริงแล้วฝามันก็แน่นอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ขนส่งไป
ขนส่งไปกับตีลังกา 88 รอบสิก็
ซั่วสิฮอดเนาะพี่น้องนี่ เราก็มาซีลใส่เซฟใสรอบหนึ่งแล้วเราก็จะมาใส่
ป้องกันได้นะ
บับเบิลอีกรอบหนึ่ง อันนี้แจ่วบองนะคะแจ่วบอง
อันนี้ยัง
<laughs> อิหยังนั่นนั่งผอบออยู่นั่น
นี่ยังมันนั่งอยู่
สอบร้องเพลงเศร้าหรอบ่ ฟังสอบร้องเพลงมัน ฮัดร้องเพลงพี่น้องเอ้ย ได้เพลง
หนูจะไลฟ์สดเหรอคะ
ร้องเพลงให้สดพี่น้องฟังบ่บ่ ฮะ
บ่
บ่
หนูก็ว่าติดสติกเกอร์ใส่พ่อ
ไม่
หนูกินอยู่เหรอคะ
หนูไม่ให้ใครกินนม
โอ้ยบอกไทยนี่
หนูจะกินผู้เดียว
โอ้ หนูจะ
<laughs>
มันแซ่บหลาย
กินคนเดียวโอ้
อิหยังมันแซ่บหลายน่ะ
ยที่ไหน
ไทยเนี่ย ไทยสีแกน
กินข้าวเหนียวหรือกินข้าวเจ้า
กินข้าวเหนียวหรือกินข้าวเจ้าคะ
ไอ้กระโปง
กินข้าวเหนียวหรือกินข้าวเจ้า
กินข้าวเหนียวหรือกินข้าวเจ้า
อุ้ย
หัวเท้าลำจะก็แดงลำเต่าเดียวบอกมีสาย
โอ้มีฮอดนักร้อง
ก็เป็นละ
เอ้า
เมื่อ
แล้วร้องหันร้องเพลงหยังก่อนว่าหันของอันมาริโอโจกันนะ
มันโอโจหรอ
ยายแดงบ่ยายแดงบ่
เจ๊แดงมันหนูลองเป็น
ร้องวางใดคะร้องวางใด
ว่ามันไม่ได้แดงเนาะ
ร้องวางใด
แดงมันไม่ยังส่ง
เอ้ ย แดงเนี่ยแล้วที่บอกเรื่อง
ร้องวางใด
แดงมันไม่ยังส่ง
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
เอามาเงื้อ
มันมีดนตรีคิดบอก
สืบเก่งเว้าเก่งหยังกะ
ตัวดูบ้านขึ้นเสียแต่ใหญ่บ่อื่นจะว่างไปไม่ใหญ่นะ
เอาลองให้ดี
แล้วว่าไม่ยายแดง
ระวังไปไม่ใหญ่แล้ว
กินน้ำวะ
เอากินน้ำกินน้ำแล้ววางไว้แล้วก็ร้องมันเต้นให้หมู่เบิ่งกันเร็ว
นี่เดี๋ยว
มันร้องว่าไหนเริ่มแรกนั่นน่ะ
ยังบ่ทันได้บ่มี
สืบเก่งเว้าเก่งหยังก่อน
มันบ่อยู่นี่แม่
ฝันร้ายทุกวันคืนเดี๋ยวสิได้สะอื้นอิหยังก่อนเรามาในก่อน
เดี๋ยวเราเลิกสับ
นี่เดี๋ยวแม่เปิดให้อะ
มือ
ขันตอนท้ายไปน้องขันตอนท้ายครับผม
ซีนซีนซีนไปเจ๊เฮงได้เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่โอ้เห็นแต่หน้าบักใหญ่หนึ่ง
ซีนบัตเบิ้ลพี่น้อง อ๋อแจวแตกเนาะย่ำฝนตกเนาะ
แก้มคือใครเด้อ
ขอแซ่บเนาะ
เดี๋ยวครับ
<laughs> กินข้าวกับแจ่วนิลุยหลายแก้มไข่ขึ้นไข่ขึ้น
เออผู้ใหญ่เนาะ
เจ๊หญิง
อย่าบอกเอียมันบ่ม่วน
บ่บ่ได้ว่า <laughs> อันนี้คือซีลแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งจ้า เราใส่เต็บใส่แล้วเราก็มาซีลบับเบิลอีกรอบหนึ่งนะคะ แผนกซีลแผนกซีล
ครับพี่น้องหลังจากซีนแล้วก็สิขนกลับไปในบ้านพี่น้องไปเตรียมแพ็คเนาะ พิมพ์รายชื่อมาติดกล้องก็เตรียมแพ็คนะครับแล้ว ครับผมคลิปนี้กับพามาเบิ้งนี่แหละพี่น้อง พาเบิ้งที่ทับเนาะเขียวในดูชาแนลนะครับผม เป็นไงพี่น้องรายการปะ
หอมบ่หอมแจวบ่
หอมเจียวพาไปทางโทรศัพท์บ่ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลนะครับแล้วก็โอ๊ตเยาวชาแนลแฟนเพจด้วยนะฮะ เป็นไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อื้อฮือ
บ๊ายบายครับผม
หือ